สวัสดีตอนนี้เราอยู่กันที่
ครับ
วัดท่าหยี หน้าท่าวัดก็มีการแข่งเรือ พาย แข่งขันเรือพายกันนู่นคือจุดปล่อยตัว
เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ก็เห็นพี่น้องประชาชน
เจ้าว่ายังไม่ขึ้นไปที่นะครับ เจ้า
ริมฝั่ง
เดี๋ยวเลย
หน้าท่าวัดคนเยอะแยะเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นซอยสวรรค์นะครับซอยสวรรค์ไปแล้ว
นี่
โอ้27กับ
สุวารินเรือที่ไหน
โอ้27เพราะฉะนั้นกับซอยสวรรค์ โอ้ที่17กับ
<coughs>
เพราะฉะนั้นยังไม่ขึ้นไปที่นะครับ
ดูคน
ไอ้ก็ไล่อ่านมาเล็กเดียว กับหลังจากนั้นก็มีสุรพิพัฒน์กับเจ้าแม่พ่อเวลิสนะครับสองนะครับ
ในเต็นท์ ในโรงครัว
แล้วก็เจ้าแม่เป็ดบ้านดานกับนุ่มมังลุงนะครับ และโคที่20นะครับไส้บีไม่สิ้นชัยปกกับเป่าทองนะครับ กับตอนนี้เรือ ไปยังกับ พยายามทำเวลาสักนิดนึงนะครับทำเวลาสักนิดนึง นะครับ กองเชียร์กองนั้นก็ ค่อยลุ้นอยู่นะครับว่าปันปลือนะครับ พรฉะนั้นนะครับ
อ๋อเราเจอหน้าสาวเราด้วยนี่
ซอยสวรรค์นะครับ
ในล็อบนะไป ใจปอล้วงมาเลยเรือแกงเออ
เจ้าแม่ซอยสวรรค์ไปคอยแล้วกับพรฉะนั้นอยู่ไหนนะครับ
อ๋อ นึกว่าปอล้วงมาเลยเรือแกงกัน พอได้ป้ายในเรือไม่นัก ไม่ได้เอาหม้อมาลูปนี่เปล่าเรือลอยลำ
เอาครับ ครับ อ่ะเรามาไล่เรื่องกันต่อครับ โกนี้เราจ่าตะกี้หนึ่งรู้สึกว่าจะจ่าตะกี้นะครับ เรือนะครับเรือพยายามทำเวลาตะกี้นะครับทำเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เร่งได้หรือไม่ได้ตอนนี้เพชรบาดาลนำอยู่แอดหนึ่งนำอยู่แอดหนึ่งแอดหนึ่งแอดหนึ่งนำมาแล้วนำมาแล้วนุ่มมาลง
ลำเลือด น้ำเต็ดเลยลำเลือด
ห้าเต็ดเลยลำเรือเลย
ตีขึ้นมาสู้ซี่ขู่ขึ้นมาบีขึ้นมาบีขึ้นมาเพชรบาดาลว่าเพื่อเพชรบาดาลเพชรบาดาล
20 เมตร เอา อืดขึ้นไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอึดขึ้นเลย
เพชรบาดาลเพชรบาดาลนุ่มมังลงเพชรบาดาลนุ่มมังลงเพชรบาดาลนุ่มมังลง
อืดขึ้นไหม ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่อึดตีแหลกไม่ได้อึดตีแหลก
อย่างเงี้ยเกียนมาอืดนี่เดี๋ยว
บาดาลนุ่มมังลงเอ้าแสดงว่าไม่ทัน เรียบร้อยไปแล้วครับเรียบร้อยไปแล้วสำหรับคู่นี้ระหว่าง
ไหวอาชีพ ไอ้นี่เหมือนไอ้นู่นไอ้ต้อย
เพชรบ้านด่านกับนุ่มเมืองลุงครับ
ไอ้นู่นวัดผู้มาไปอยู่
เป็นการที่โลพ้นไปแล้วเอาโคต่อไปครับโคต่อไปมาต่อแล้วเอากรรมการปล่อยมาอย่าให้มันผลักเอาไว้มันตายลาบลาไปเลยเอา
ดี
มาไม่สิทธิ์สิ้นกับไม่สิทธิ์สิ้นพอบครับ
คนปากนี่เป็นลมด้วยคน
เท่าเท่าคน ไม่สิทธิ์สิ้นพอบกับเท่าเท่าคนเท่าเท่าคนอยู่น้ำเงินครับ
แต่ปากยุ่นแต่ว่าปากร้อยว่าแต่ว่านะ
ไม่สิทธิ์สิ้นอยู่แดง
ไอ้นู่
ตอนนี้เทียบทุนแล้วครับเทียบทุน
แน่นอนเลย
เอี่ยมกับไอ้แล้วมังโล
แต่ต้องคนนะวัง
กำลังจะปล่อยไปแล้วครับเป็นโคที่20นะครับเป็นโคที่20ต้นตอกแดดดอกก็หวานดอกจอกเก้าลัง
ได้ไป
คือตอนนี้ผมกับสายเก้าไปพอไป
อืม
ครับ
บอก
ไม่สิทธิ์สิ้นกับ
คนจะมิ่งก้าวหยองครับได้เหรอ
เท่าเท่านะครับไม่สิทธิ์สิ้นกับเท่าเท่า
ไม่ตันได้เลยเรือ
คุณเตกันเร็ว
ตอนนี้จับตาแล่ที่กองเชียร์มานะครับที่มา
โอ้ คุณเตเอาเตเอามาเรื่องไม่แกล้งดิ
จะอยู่กันได้เรามิ่งก้าวเลย
โคต่อไปโคต่อไปครับไม่สิทธิ์สิ้น
น้ำอย่างลงเลย
กับเท่าจองนะครับ
เมื่อนี้อันคืนนั้นลงน้ำกันลมตี
โคที่ 21นะครับเทตวินเป็ดเจ้าเคียนนะครับเจ้าแม่พรไปลิ้นนึงกับลาวไม้นะครับซอยตะวันแก้วบัวลอยนะครับ
ตับน้ำ
ไปเลยครับไปเลย นะครับ ไปเลยนะครับ โอ้เราเก็บเอากันแบบรวดเร็วนะครับเอากันแบบรวดเร็ว ตอนนี้กำลังจะปล่อยโคที20นะครับโคที่20ไม่สิทธิ์สิ้นกับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดท่าหยี
เป้าทองนะครับ
ไม่ตาจะล่ำมั่งแต่บน
ไม่สิทธิ์สิ้นกับเป้าทอง
งาม
ตอนนี้เรือกำลังเทียบทุนนะครับ
ทอดกฐินสามัคคีมีเรือ
พร้อมที่จะปล่อยแล้วนะครับ
ตายอย่าลืมไหม
กรรมการสะบัดตุ้งมาไรเหมือน
แข่งกัน
ก็ได้ที่มันกูต้องได้
นั้นนะครับ
มีเรือพายอย่างยาว
ปล่อยออกมาอีกเว้
ปล่อยมาแล้วคู่หนึ่งปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาแล้วลาวปล่อยมาแล้วลาวมันไม่มันแลกันเอาเองนะครับไม่สิทธิ์สิ้นกับเผาทองเผาทองกับไม่สิทธิ์สิ้นไม่สิทธิ์สิ้นอยู่แดงเผาทองอยู่หน้าเพิ่นเอาแลกันเอาเองมาแล้วลาวไปกันมาเต็มที่อัดกัน
คนมาดูเยอะแยะเลยเนี่ย คนปากยืนตรงไหนวะ
ไม่ต้องแลใคร
ถ้าลองนอกไม่แป้วันได้ลองนอก
ไม่ต้องแลใครไอ้น้องอัดมาเลยไม่ต้องแลไม่ต้องแลคู่ต่อสู้มาแลถึงใจอย่างเดียวแลเส้นใจอย่างเดียวแลถึงแลเส้นใจเอาไว้ถึงเอาไว้ถึงระวังไม่สิทธิ์สิ้น
ของโมโนไม่เก็บตีนู้ โมโนไม่เวตีนู้ นี่แต่ไม่ติดเลย ลองในไม่เวตีตัวไหนนะ
ไม่สิทธิ์สิ้นกับเผาทองเผา
ลงในไม่อันที่นะ
ลองนอกลำดับแป้วเลย
ทองอยู่หน้ามืดเผาทองอยู่หน้ามืด
เดี๋ยว มันมาตรงนี้เนี่ย
ไม่สิทธิ์สิ้นอยู่แดงไม่สิทธิ์สิ้นไม่สิทธิ์สิ้นจะยอมไหมเอาเล่หน้าเล่ตากันก่อนว่าเราจะเอากันตอนไหนเอาเล่ก็ที่อัดกันมาตรงๆไอ้น้อง
มัน คือใหญ่คาดนี่ เลี้ยงใหญ่คาดก่อนมันก็มาแต่มันยังไงวะตัวเดียวแป้วเลยแป้วเลย
ฮันน่ะ
อัดมาตรงๆไม่สิทธิ์สิ้นกับเผาทองเผาทองเผาทองอยู่แดงกับอายุ
นี่ล้วนแล้วลองนอกล้วนแล้วล้วนแล้ว ล้วนแล้วลองนอก
อัดเลยอัดเลยที่เก้าอัดเลย
น้ำเงินกับเสื้อไม่สิทธิ์สิ้นอยู่แดงไม่สิทธิ์สิ้นไม่สิทธิ์สิ้น
ที่ก้าวมาบอกมาอยู่เลยอะไรเดียว
เอาไม่อัด
เสื้อสีเทาเสื้อเผาทองเสื้อที่หน้าเพิ่นเอา
ได้แล้ว
ขึ้น
แลกันถึงมาแล้วประมาณ100 เมตรสุดท้าย 100
ข้าวโยมเลยผัว
ก้าว
เมตร
ไม่ตันเลย
ย่อ
สุดท้าย 100 เมตรสุดท้ายไอ้น้องไอ้น้องเผาทองไอ้น้องว่าเพื่อไอ้ไม่สิทธิ์สิ้น
ไม่ตันเลย
ย่อก้าวย่อ
ไม่สิทธิ์สิ้นจะยอมไหมเอาอัน
ข้าวโยมได้เลย
ไม่สิทธิ์สิ้นอย่ายอมอย่ายอมไอ้น้องอย่ายอมสักที่มีสักที่มีอย่ายอมไอ้น้อง
บอกก้าวบอกมาแต่นู้ แต่มันโอ้มันไม่นะ
สักที่เรามีสักที่ไอ้สักที่เอา
พวกมัน มาแต่นี้ไม่รอดกัน ไม่รอด
ไม่เลยไม่เลยครับวันนี้เลย
เอาไว้ตันเอาไว้ตันเอาไว้ตัน
ไม่ตันเลย
การเรายอมมันเสเลยเราอย่าไปฝืนมันเหนื่อย ครับโคต่อไปครับอาจจะเป็น เทพทาวีนะครับเทพทาวีกับเป็ดแต้วเกียนหนึ่งนะครับเทพทาวีกับเป็ดแต้วเกียนหนึ่ง เป็นโคที21นะครับ
ลองเลย
เจอมั่งเพียด้วย เปิดเพลงครับเจอมั่ง
กี่การเล่นแต่ก็
แจกยาเลยแจก
<laughs> ก็เองอะไร แก้วบัวลอยไอ้ แก้วบัวลอยอะตกรอบเร็วๆ มันเด็กในยุไม่เหมือน
มันไม่ได้อยู่ทุกวัน
เอาลูกอมลงคอสถานก่อนเดี๋ยว
นั่นเลย
มาจากจ้อยดีที่ดูนี่แล้วนะ
มันจะติดคออยู่ ครับเอาโคยีเพชรนะโคที่ยีเพชรเทพทวีพร้อมกับแพทแท้วเคียนนะครับแพทแท้วเคียน เทพทวีพร้อมกับแพทแท้วเคียนนะครับโคหลังจากนั้นเนี่ยจะมีเจ้าแม่พรไปลินนึงกับปอกกับลาวไอนะครับปอกกับลาวไอหลังจากนั้นเรามาเล่กันต่อกับเจ้าแม่สวยเสริญกับแก้วบัวลอยโคนี้ได้แพ้ตกรอบนะ
แต่เดียนตุ๊ดแกตึ้งเลยวะ
อ่
ครับได้แพ้ตกร
วัน
า
อบโคนี้
นี้
มันเป็นนาคนที่กันเลยเว้ยวันนี้
จัดเจนที่เท่งนะครับเพราะฉะนั้น
เล่กูที่กันวันนี้ที่กันก้าวลง
โคนี้ไม่มีการยอมกันแน่นอนจัดเจนนะครับระหว่างแก้วบัวลอยกับเจ้าแม่ซอยสวรรค์กับ
จอยสวรรค์
เด็กนะครับ เวทีนั้นอยากขึ้นไปนะครับอยากขึ้นลง มาลงมากุ๊ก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 ลงมาลงมาลงมา อยากขึ้นไปเล่นบนนั้นนะครับ
เรียกเปื่อนเหมือนไก่เลย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ปล่อยมาเลยครับปล่อยมาแล้ววันเทพตาวีเทพตาวีกับเป็ดเต้าเกียนเป็ดเต้าเกียนเทพตาวีปล่อยมาอีก
ปล่อยมาแล้วคู่หนึ่งครับ
ปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้วลาวลอยไม่ได้พี่น้องแลกันเอาเองแลกันเอาเองเป็ดเต้าไอ้เป็ดเต้าเกียนอยู่ดาวช่วยเทพตาวีอยู่ได้
บิวเลย มีปัด
เทพตาวีกับเป็ดเต้าเกียนเป็ดเต้าเกียนเป็ดเต้าเกียนเทพตาวีเทพตาวีเรียบร้อยเรียบร้อยเทพตาวีกับ
มา น้ำคือมันอันนี้ ลองในก้านแล้ว ลองในก้านแล้วพี่น้อง
ร้อยไม่
ลองได้มาก้านแล้ว
น้ำ หม้อเกาเหรอ หม้อเกาไปอีกนี่เลย
เทพตาวี
ไปลำในเลยไปลำในอ่ะ
นี่จะใช่
เทพไทย เรียบร้อยแล้วล่ะ
เกินไป
กับเป็นราวสิ้นสุดนะครับเราว่าเทพตาวีกับเป็ดแต้วเกียนนะครับอารมณ์นี้นะครับจะเป็นพอไปลิ้นนึงนะครับกับเหล่าไอ้นะครับเหล่าไอ้
ไอ้ตัวนี้ไม่แกล้งกัน เออไม่กดพี่นี่
ตอนนี้เรือ
ขึ้นขึ้นแหละ
ขึ้น
มาลงมาช่วยมาช่วยมั้ง
เหนื่อยแล้วพิธีกรเหนื่อยแล้ว
เนี่ย
ไม่เคยช่วยแรง
พอไปลิ้นกับเหล่าไอ้ครับ พอไปลิ้นนะครับเราว่าพอไปลิ้นกับ